สวัสดีครับ EP นี้ผมขอไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนักนะครับ เพราะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ขอฝากแค่ให้ทุกคนนั้นช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเล็กๆน้อยๆก็พอครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ หลังจากที่กลุ่มนักผจญภัยได้พบกับเซเลสเทียลไดโอเนล พวกเขาก็เดินทางต่อไปยังค่ายเขียวชอุ่ม เพื่อตามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโกเลม และพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนโกเลมนั่นเอง เมื่อมาถึงค่ายเขียวชอุ่ม พวกเขาก็ได้พบกับนักวิชาการทอรัน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี นักวิชาการทอรันนั้นได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพวกเขาเชื่อกันว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้โกเลมกลับมาทำงานได้อีกครั้ง นักวิชาการทอรันสันนิษฐานว่าหินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศิลาศักดิ์สิทธิ์นั้น มีความเกี่ยวข้องกับเทพธิดาดูลาและเป็นสาเหตุที่ทำให้โกเลมกลับมาทำงานได้อีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเพียงทฤษฎี แต่ก็เป็นเบาะแสสำคัญที่นำไปสู่การไขปริศนาของเรื่องราวนี้ หลังจากที่กลุ่มนักผจญภัยได้พบกับนักวิชาการทอรัน และได้รับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก็เดินทางต่อไปยังค่ายเขียวชอุ่มอีกแห่งหนึ่ง เพื่อขอคำแนะนำจากนักวิชาการชราชื่ออัลแมน อัลแมนนั้นได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์ โดยบอกว่าหินศักดิ์สิทธิ์เคยถูกฝังอยู่บนแท่นในศูนย์กลางของเมือง แต่ได้หายไปนานแล้ว และซากปรักหักพังที่อยู่ใกล้เคียง ก็คือสถานที่ที่หินศักดิ์สิทธิ์เคยปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรก ระหว่างการสนทนา วาเลนก็ได้เข้าร่วมด้วย และได้เปิดเผยว่าเขานั้นไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับการหายไปของหินศักดิ์สิทธิ์มาก่อนทำให้เทอร์มิเซียนั้นรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะเธอเป็นผู้รับผิดชอบในการสืบสวนเรื่องนี้ แต่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ หลังจากได้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์จากนักวิชาการอัลแมน กลุ่มนักผจญภัยก็ตัดสินใจเดินทางไปยังไซต์งานแผ่นหิน เพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม โดยมีนักวิชาการอาสมาเป็นผู้นำทาง การเดินทางไปยังไซต์งานนั้นเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องต่อสู้กับมอนสเตอร์และศัตรูที่คอยขัดขวาง แต่ด้วยความร่วมมือกัน พวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด และมาถึงไซต์งานได้ในที่สุด เมื่อมาถึงไซต์งาน พวกเขาก็พบกับแผ่นหินโบราณที่ดูเหมือนจะกุมความลับเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ นักวิชาการอาสมาได้อธิบายว่า แผ่นหินนี้บันทึกตำนานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับหินศักดิ์สิทธิ์และสงครามระหว่างเทพเจ้าและมาร แต่จารึกบนแผ่นหินนั้นไม่สมบูรณ์และตีความได้ยาก ขณะที่กลุ่มนักผจญภัยกำลังศึกษาแผ่นหินโบราณอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อฝูงโกเลมพเนจรได้บุกเข้ามาโจมตีอย่างกระทันหัน พวกเขาต้องรีบต่อสู้กับโกเลมเพื่อปกป้องนักวิชาการอัสมาและแผ่นหินโบราณ หลังจากเอาชนะโกเลมได้แล้ว ทุกคนต่างก็โล่งอก แต่ก็ยังคงต้องระวังตัว เพราะอาจมีอันตรายอื่นๆซ่อนอยู่ เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจึงตัดสินใจสำรวจแผ่นหินอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง โดยเฉพาะแผ่นหิน B2 และ B13 ซึ่งคาดว่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หลังจากตรวจสอบแผ่นหินทั้งสองแล้ว พวกเขาก็พบเบาะแสใหม่ๆที่น่าสนใจ แต่จารึกบนแผ่นหินก็ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องใช้เวลาในการถอดรหัส อาสมาได้อธิบายว่าแผ่นหินทั้งสองบ่งชี้ว่าหินศักดิ์สิทธิ์ถูกเคลื่อนย้ายมาที่ศิลาศักดิ์สิทธิ์และมีความเชื่อมโยงระหว่างหินศักดิ์สิทธิ์กับการกลับมาทำงานของโกเลม นอกจากนี้อาสมายังแนะนำให้กลุ่มนักผจญภัยเดินทางไปยังสมรภูมิโบราณเพื่อค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับหินศักดิ์สิทธิ์และโกเลม แต่เนื่องจากมีโกเลมอาศัยอยู่บริเวณนั้นทำให้อาสมาไม่สามารถเดินทางไปด้วยได้ ก่อนจากกันเฟย์รู้สึกเศร้าใจที่ต้องแยกจากเมอร์ลินและเทอร์มิเซีย แต่เธอก็เข้าใจถึงภารกิจสำคัญที่ทั้งสองต้องทำและอาสาจะอยู่ช่วยเหลืออาสมาในการวิจัยต่อไป ขณะที่ทุกคนกำลังจะออกเดินทาง อาตาลันตา นักล่าสมบัติก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด เธอแสดงความสนใจที่จะเดินทางไปกับกลุ่มนักผจญภัยด้วย และเสนอตัวเป็นผู้นำทาง เนื่องจากเธอคุ้นเคยกับเส้นทางไปยังสมรภูมิโบราณเป็นอย่างดี กลุ่มนักผจญภัยต่างรู้สึกประหลาดใจกับการปรากฏตัวของอาตาลันตา แต่ก็เห็นด้วยที่จะให้เธอเดินทางไปด้วยกัน เพราะประสบการณ์ของเธอจะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางครั้งนี้ หลังจากเดินทางมาถึงสมรภูมิโบราณ กลุ่มนักผจญภัยก็ตั้งค่ายพักแรมเพื่อเตรียมตัวสำหรับการสำรวจในวันต่อไป บรรยากาศภายในค่ายดูตึงเครียด เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างเทอร์มิเซียกับอาตาลันตานั้นดูจะไม่ค่อยราบรื่นนัก เทอร์มิเซียแสดงท่าทีไม่ไว้ใจอาตาลันตาอย่างเห็นได้ชัด และยังคงตรวจสอบแผนที่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเมอร์ลินพยายามสอบถามถึงเหตุผลที่ทั้งสองมีความขัดแย้งกัน เทอร์มิเซียก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียด และขอให้เมอร์ลินเข้าใจในความรู้สึกของเธอ ส่วนวาเลนก็สังเกตเห็นความผิดปกติในพฤติกรรมของเทอร์มิเซียเช่นกัน แต่ก็ไม่สามารถไขปริศนาได้ ลูเซียสซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเทอร์มิเซีย ก็พยายามอธิบายให้เมอร์ลินฟังว่าเทอร์มิเซียเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง และมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว แต่เขาก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เทอร์มิเซียนั้นเปลี่ยนไป ด้านอาตาลันตาเมื่อกลับมาที่ค่าย เธอก็แสดงความไม่พอใจที่เทอร์มิเซียนั้นไม่เชื่อใจเธอเลย และขอให้ทุกคนนั้นเปิดใจให้เธออีกครั้ง หลังจากพักผ่อนเอาแรงกันแล้ว กลุ่มนักผจญภัยก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อ เพื่อค้นหาหินศักดิ์สิทธิ์ แต่ป้ายบอกทางเก่าแก่กลับถูกทำลายเสียหายจนอ่านไม่ออก อาตาลันตาอาสาจะไปสำรวจหาเส้นทาง แต่เทอร์มิเซียนั้นก็ไม่ไว้ใจและขอตามไปด้วย ทั้งคู่จึงออกเดินทางไปสำรวจเส้นทางด้วยกัน ท่ามกลางความไม่ลงรอยกัน แต่ไม่มีใครกลับมาที่ค่ายตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ ขณะที่กลุ่มนักผจญภัยกำลังรอคอยการกลับมาของเทอร์มิเซียและอันตาลันตาอยู่นั้น พวกเขาได้ยินเสียงสองคนนั้นกำลังโต้เถียงกันอย่างรุนแรงอยู่ห่างออกไป จากการแอบฟัง พวกเขาได้ทราบว่าเทอร์มิเซียและอาตาลันตาเคยมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก่อน อาตาลันตาพยายามห้ามปรามไม่ให้เทอร์มิเซียเดินทางไปยังวิหารตะวัน เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย แต่เทอร์มิเซียก็กลับยืนยันที่จะไปให้ถึงจุดหมาย โดยอ้างว่าเธอนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และต้องการชดใช้ความผิดในอดีต โดยหลังจากเอาชนะอาตาลันตาได้ เทอร์มิเซียก็เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจออกมา นั่นก็คืออาตาลันตาเป็นผู้ขโมยหินศักดิ์สิทธิ์และหลบหนีไปในอดีต ซึ่งเป็นความล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ของเทอร์มิเซียเอง เทอร์มิเซียจึงต้องการนำตัวอาตาลันตาไปคุมขังที่ศิลาศักดิ์สิทธิ์ วาเลนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากที่รู้ว่าอตาลันตาเป็นโจร แต่ก็เข้าใจเหตุผลของเทอร์มิเซีย และยินยอมปล่อยให้อตาลันตาไปอยู่ในความดูแลของอัศวินเทมพลา ส่วนลูเซียสยังคงรู้สึกสับสนและสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้น ขณะที่กลุ่มนักผจญภัยเดินทางไปยังสมรภูมิโบราณ บรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เทอร์มิเซียเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของเธอและอาตาลันตาออกมา เทอร์มิเซียเล่าว่าเธอเคยเป็นนักร้องประสานเสียงในวิหาร และได้พบกับอาตาลันตาที่เป็นเด็กจรจัดคนหนึ่ง อาตาลันตาถูกกล่าวหาว่าขโมยของในวิหารและถูกจับกุม แต่เทอร์มิเซียกลับเชื่อว่าอาตาลันตาไม่ได้เป็นคนทำ หลังจากฟังเรื่องราวในอดีตของเทอร์มิเซียและอาตาลันตาแล้ว กลุ่มนักผจญภัยก็เดินทางมาถึงสมรภูมิโบราณ แต่สิ่งที่พวกเขากลับพบนั้นเป็นฝูงโกเลมที่โจมตีเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาต้องต่อสู้กับโกเลมเหล่านี้เพื่อความอยู่รอด หลังจากเอาชนะโกเลมได้ พวกเขาได้ตรวจสอบซากของโกเลม และพบว่าชิ้นส่วนของโกเลมเหล่านี้แตกต่างจากที่เคยพบเจอมาก่อน โดยเฉพาะแกนพลังที่ดูแปลกประหลาดไป เทอร์มิเซียอธิบายว่าแกนพลังนี้เป็นผลมาจากการทดลองขององค์กรอดาเมนที่ต้องการสร้างโกเลมที่มีพลังมากขึ้น ขณะที่กลุ่มนักผจญภัยบุกเข้าไปในค่ายขององค์กรอดาเมนพวกเขาก็ได้พบกับชายหญิงที่กำลังประกอบโกเลมอยู่ ชายคนนั้นยอมรับว่าได้รับการว่าจ้างจากองค์กรอดาเมนให้มาทำงานนี้ ส่วนหญิงสาวก็เปิดเผยว่าเจ้านายของเธอนั้นคือมนุษย์หมาป่าเมาเลอร์ผู้ทรงพลัง จากการสนทนาทำให้กลุ่มนักผจญภัยได้รู้ว่าองค์กรอดาเมนกำลังใช้หินศักดิ์สิทธิ์ในการขับเคลื่อนโกเลม และอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพของโกเลมเหล่านี้ หลังจากที่ได้เบาะแสสำคัญจากค่ายขององค์กร กลุ่มนักผจญภัยก็ตัดสินใจเดินทางต่อไปยังวิหารตะวัน เพื่อหาคำตอบที่เหลืออยู่ โดยระหว่างทางนั้น พวกเขาได้พบกับเชเคีย มอลเลอร์ผู้หนึ่งที่กำลังต่อสู้กับฝูงโกเลมอยู่ เชเคียเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาดและแข็งแกร่งมาก เขาไม่ยอมให้ใครเข้ามาขัดขวางการต่อสู้ของเขา และท้าทายกลุ่มนักผจญภัยให้ต่อสู้ด้วย หลังจากเอาชนะเชเคียได้ พวกเขาก็สามารถเดินทางต่อไปยังวิหารตะวันต่อไปได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อเรื่องใน part 2ของบทนี้ องค์กรอาดาเมนเนี่ยอยู่เบื้องหลังของทุกความชั่วร้ายจริงๆเลยนะครับทุกคน เอาเป็นว่า EP หน้าจุดจบของเรื่องราวในบทนี้จะเป็นยังไง ก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ